สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เอ่อจะพาเพื่อนๆมาจิบกาแฟชมวังที่ร้านกาแฟนรสิงห์ เป็นร้านกาแฟแห่งแรกของไทยนะคะ ก็มีอายุยาวนานร้อยปี ก็สร้างใน เอ่อรัชกาลปลายรัชกาลที่หก ตั้งอยู่ในเอ่อวังพญาไทนะคะ เนี่ยก็เป็นสไตล์ทรงยุโรป ก็ตกแต่งแบบโทนสีน้ำตาล เฟอร์นิเจอร์เนี่ยก็ยังมีกลิ่นอายของความเป็นคลาสสิกนะคะของร้านกาแฟในวังเก่า ก่อนเนี่ยก็จะเป็นที่เอ่อพบสังสรรค์ของบรรดาพวกพ่อค้าประชาชนและก็ราชการ และข้าราชการในสมัยนั้น ร้านเนี่ยก็ขายทั้งเครื่องดื่ม กาแฟน้ำผลไม้ แล้วก็ชากลิ่นกลิ่นต่างๆ รวมถึง เบเกอรี่ เบเกอรี่ที่นี่ก็รสชาติไม่หวานมาก เมนูเนี่ยก็จะทำแบบง่ายๆ เน้นเป็นอาหารจานเดียว ทั้งอาหารไทยแล้วก็ฝรั่ง ร้านกาแฟนรสิงห์ เพื่อนๆเข้ามาแล้ว จะรู้สึกว่า เป็นคุณชายคุณหญิงมาจิบกาแฟในวังลองมาดูสักครั้ง
ที่เพิ่มส้มจี๊ดบ๊วยโซดา
จริงแล้วเนี่ยร้านกาแฟเนี่ยก็อยู่ในโรงพยาบาลพระมงกุฎ
ไปทำซองปืน
ร้านสวยๆ บรรยากาศสงบ เครื่องดื่มราคาไม่แรง บรรยากาศน่านั่ง พนักงานดูแลเอาใจใส่ดีมาก แค่เมนูอาหารที่อยู่ เอ่อปกเป็นหนัง
เหมือนที่
ก็
ที่ที่สนาม
ไม่ธรรมดาแล้ว ในร้านก็มีมุมให้เราถ่ายรูป บรรยากาศในร้านเหมือนใช้ชีวิตอยู่ในวังเลย ใครที่กำลังหาร้านกาแฟใกล้ อนุสาวรีย์ที่สามารถทำงานได้ แล้วก็จิบกาแฟไปด้วย ร้านกาแฟนรสิงห์เนี่ยถือว่าเป็นตัวเลือกที่ดี ที่ดีเลยค่ะ เมื่อเราทานอาหารเสร็จแล้วออกมาด้านนอกก็จะมีมุมให้ถ่ายรูป หรือเราจะชมสถานที่ที่สำคัญก็ได้นะคะ ยอดโดมสูงๆคือพระที่นั่งพิมานจักรี เรือนไม้สีเขียวก็คือพระที่นั่งเทวราชสภาลม สถาปัตยกรรมเป็นแบบโรมัน มีหลังคาโดมกลม ก่อนกลับบ้านเนี่ยแล้วก็แวะไปกราบสักการะพระบรมรูปของสมเด็จ พระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆ และกราบท่านท้าวหิรัญพนาสูร ส่วนมากคนจะมาขอพรเกี่ยวกับเรื่องโรคภัยไข้เจ็บ นี้ก็ขอจบทริปสุขใจไปร้านกาแฟนรสิงห์ณพระราชวังพญาไท